อันนี้อะไรเหรอครับพี่
หญ้า
อ๋อหมูย่างเหรอ นี่ เขาแห่ขันหมากเหรอครับ คนแม่ฮ่องสอนเปิ้นกินข้าวข้าวสวยเปิ้นมากินข้าวเหนียว อืม อันนี้แกงอะไรนี่บ่เคยเห็นอันนี้เนาะ
ข้าวเบอร์จ้ะ
ข้าวเบิดเนาะแกงข้าวเบิด
ข้าวเบอร์
กินด้วยกันได้ไหม
โอ้ตักกินตัวอีกอะคือสดแต่น้ำแกงอย่างเดียวได้จะได้ วิธีพวกหัวนี่ นี่ สักครั้งในชีวิตต้องลอง พอแล้วพอแล้วพอแล้ว อืมเนี่ย มัน ไม่ขึ้นนะแต่แบบ สักหน่อยอ่ะ อืม
ซื้อที่ผับบองได้แล้ว ผับบองเขาต้มขายกันจ้ะต้ม